สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานทีวีเรื่องราวกีฬาที่น่าสนใจนะครับวันนี้มาพูดคุยกันต่อครับกับเรื่องราวของวอลเลย์บอลไทยกำลังเข้าขั้นเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับหลังจากจบ VNL ครับเกมยังไม่เสร็จสิ้นนะวอลเลย์บอลนี่มันเป็นอะไรที่ทรหดจริงๆนะครับมีเกมก็มีต่อเนื่องแข่งขันก็แข่งกันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่รอดปลอดภัยใน VNL นะครับศึกต่อไปที่เราจะทำก็คือ CV League นะครับจะเริ่มต้นขึ้น 1 สิงหาคมนี้ซึ่งไทยจะพบกับฟิลิปปินส์เป็นเกมแรกนะฮะโดยจะจัดที่จังหวัดนครราชสีมานะครับศูนย์การค้าเทอร์มินอลโคราชเช่นเคยซึ่งก็มีการโปรโมทกันไปแล้วนะครับอย่างแพร่หลายซึ่งหนึ่งในการโปรโมทนั้นได้มีการเอ่ยชื่อนักกีฬาที่จะเข้าร่วมนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ก็บอกแล้วว่าเตรียมตัวพบกับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของโค้ชออสก็จะมีดาวดังอย่างอัชราพรคงยศชัชชุอรทัดดาวพรพันธ์พิมพิชยาศศิภาพรก็โปรโมทกันคึกโครมครับเห็นชื่อของชัชชุอรก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับนี่คือหัวใจหลักของทีมชุดนี้จริงๆแต่ถ้าว่าต้องดูเรื่องของสภาพร่างกายอีกทีนะครับแต่วอลเลย์บอลโลกชัชชุอรมาแน่นะเตรียม comeback ครับซึ่งตอนนี้ชัชชุอรก็เห็นน้องนะครับไปวนๆเวียนๆอยู่กับเด็กๆ U21 ที่กำลังฝึกซ้อมอยู่นะน่าจะเรียกเรื่องของความฟิตวอร์มร่างกายไว้รอแล้วหลังจากเราได้ตัดสินใจพักเขาใน VNL สัปดาห์สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องที่เสี่ยงมากนะปกติแล้วโค้ชออสจะเอาติดสอยห้อยตามไปนะฮะเนื่องจากเป็นคนที่เดอะแบกนะฮะช่วยทีมได้เยอะจริงๆแต่ว่าเลือกพักไว้เพื่องานที่ใหญ่กว่าแล้วก็เพื่อถนอมร่างกายผู้เล่นด้วยนะครับมันก็จะได้เป็นโอกาสของคนอื่นถ้าชัชชุอรไม่พร้อมก็ไม่ได้เอาไปนะแต่ว่าชิงแชมป์โลกพร้อมแน่นอนนะครับซีวีลีกต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งแม้ว่าจะมีการโปรโมทหรือการที่จะขายบัตรหรืออะไรก็ตามนะครับสุดท้ายแล้วสุขภาพร่างกายของผู้เล่นเป็นหลักเชื่อว่าคงได้เห็นนะครับผู้เล่นแกนหลักเข้าไปลุยในซีวีลีกแน่นอนนะเพราะนายกสมาคมก็ต้องการที่จะเห็นสิ่งนั้นเช่นเดียวกันเพราะแกบอกไปแล้วนะครับก็เอาไปได้นะครับต่อให้ตัวผมเองจะบอกว่าไม่ควรนำผู้เล่นแกนหลักจริงๆไปเสี่ยงเดี๋ยวจะมีปัญหากับชิงแชมป์โลกแต่มาคิดในอีกแง่มุมหนึ่งเอาไปประคองไว้ก็ดีเหมือนกันนะฮะก็จะได้ซ้อมทีมไปในรายการนั้นเลยเผื่อสถานการณ์ฉุกเฉินก็ดึงออกมาใช้ได้นะครับผู้เล่นดีๆเรามีอีกเยอะนะครับในทีมชุดหลักเรายูฟ่าอย่างเงี้ยนะศศิภาพรอย่างเงี้ยก็หนักใช้ได้กติกาก็เล่นมาแล้วธนัชชาอย่างเงี้ยก็ยังสดๆอยู่เหมือนกับชื่อแกสุกสดพร้อมประเคนให้หนักๆหน่วงๆซึ่งบัตรนะฮะได้ยินมาว่าขาย400 บาทต่อวันนะฮะเข้าชมได้2คู่ใครอยากดูตู้เย็นตัวเป็นๆก็ไปดูได้นะฮะมาเหมือนกันส่วนชัชชุอรต้องลุ้นหน่อยรอชิงแชมป์โลกซึ่งโปรแกรมชิงแชมป์โลกของเรานะฮะช่วงระหว่าง22 สิงหาถึง 7 กันยาโดยวันที่22 สิงหาเนี่ยแข่งเวลา 20:30 น.เราจะเจอกับอียิปต์นะฮะแล้วก็ในวันที่ 14 เราจะเจอกับสวีเดน และก็ปิดด้วยการเจอกับเนเธอร์แลนด์ฮะซึ่งนี่จะเป็นคู่แข่งหลักในการลุ้นเข้ารอบกับเรานะฮะเอาอันดับ 1 อันดับ 2 เข้ารอบนะฮะฉะนั้นต้องพยายามผ่านเข้ารอบให้ได้สำคัญเช่นกันเราก็จะได้เห็นทิศทางมากขึ้นว่าเราพัฒนาขึ้นดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงในรายการนี้เพื่อกุยทางเข้าสู่ VNL 2026 ซึ่งบอกเลยนะครับ VNL 2026 ระห่ำอย่างแน่นอนเพราะในตอนนั้นนะครับผู้เล่นที่บาดเจ็บของเราที่หายไปวิภาวีชัชชุอรจะพร้อมอย่างเต็มถังมันเป็นจุดที่เราจะได้แก้ตัวนะครับจากที่จบอันดับรองบ๊วยแล้วรอดมาแบบหวุดหวิดมาผนึกกับผู้เล่นฝีมือดีโดยเฉพาะพิมพิชยากกรำครับที่สร้างความน่าเหลือเชื่อครับแม้ว่าผลงานของทีมชาติจะตกต่ำที่สุดและก็ท่ามกลางปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บมากมายแต่หนึ่งคนที่ขึ้นมาและเป็นผู้นำในการแข่งขัน VNL ทั้งหมดทั้งมวลก็คือพิมพิชยานะพิมพิชยาเนี่ยกลายเป็นว่าเธอเข้าไปอยู่ใน top 10 ของ VNL นะพิมพิชยาทำคะแนนไปที่ 178 แต้มอยู่อันดับ 8 ของ VNL ฮะคุณคิดดูว่าทีมเราอ่ะอยู่หลังเกือบท้ายๆแต่ผู้เล่นของเราจบอันดับที่ 8 นี่ก็แสดงว่าเรามีดีเช่นกันนะฮะเธอหวดได้เยอะกว่าสตีเซียกหวดได้เยอะกว่าอีโกโนถือว่าโดดเด่นอย่างมากนะฮะผู้เล่นเหล่านี้แหละจะถูกจับตามองเรื่อยๆนะฮะในยุโรปหรือว่าแดนอื่นๆที่ต้องการอย่างน้อยก็มีผู้เล่นที่โด่งดังขึ้นมาในทีมชุดนี้คือต่างประเทศงงนะทำข่าวนี่งงว่าโอ้พิมพิชยานะไทยกำลังแบบหนีตายอ่ะแต่ว่าเธอขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ top ที่สุดได้ยังไงนะฮะซึ่งภาพรวมสัปดาห์ที่ 3 พิมพิษเองอยู่อันดับ 5 เลยนะทำไป 73 คะแนนนะอันดับ 1 จีนอันดับ 2 จีนอันดับ 3 บอสโควิดอันดับ4ลีน่าของเยอรมันและอันดับ 5 พิมพิษเนี่ยต่างประเทศเขาก็บอกว่าผู้เล่นคนนี้สูงแค่180นะแต่หนักหน่วงจริงๆเป็นผู้เล่นที่สะดุดตาผมมากนักกีฬาหมายเลข16 ของไทยยอดเยี่ยมจริงอย่างของเซตเตอร์เนี่ยพรพันธ์เกิดปาดอยู่ในอันดับ 5 นะฮะของโลกครับฝีมือโคตรแจ่มยังคงอยู่เหนือ top ของโลกเหมือนเดิมสถิติรายบุคคลมันบ่งบอกนะแต่ว่าความเป็นทีมของเรามันก็บอกอย่างหนึ่งเหมือนกันความเป็นทีมนี่คือต้องหลากหลายอย่างของจีนอย่างนี้เขาแบ่งกันซัดนะฮะแบ่งกันซัดแต้มไปคนละ200แต้มอย่างนี้นะโคตรเด่นอย่างญี่ปุ่นอย่างนี้ก็แบ่งกันซัดไปคนละ170อะไรเงี้ยนะเรามาแบกคนเดียวโดดๆบ่งบอกถึงปัญหาระบบทีมเหมือนกันซึ่งนี่เรื่องนี้แหละคือเรื่องที่เราต้องจูนให้เร็วที่สุดระหว่างปีนะฮะก่อนที่จะกรุยทางไปสู่ VNL 2026 ด้วยและข่าวลือมาแล้วนะครับว่า VNL 2026 เนี่ยมีโอกาสอย่างมากที่สาวไทยอาจมีเซอร์ไพรส์ฮะ FIVB เตรียมพิจารณาเหมือนกันหนึ่งในชาติที่อยากให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันเนชั่นลีก 2026 เพราะการันตีแล้วว่าวอลเลย์บอลไทยนั้นได้รับความนิยมสูงสุดของแพลตฟอร์มของ VNL เป็นเมืองแห่งวอลเลย์บอลของจริงครับเคยจัดมาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จ final เลยไหมล่ะ เอา final เลยไหมมีโอกาสสูงครับเราคือทีมเดียวจริงๆที่ทำสถิติล้านแตกในยอด engage ของ VNL ตลอดเลยไม่ว่าจะชุดไหนฉะนั้นแล้วเรื่องนี้มีความเป็นไปได้สูงนะครับรอเลย VNL 2026 น่าจะมันแต่ว่าไปถึงจุดนั้นอย่ามาลุ้นหนีตกชั้นอีกนะมันจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยล่ะนะครับซึ่งระหว่างนี้เนี่ยมันก็มีทางต่างประเทศที่นำเสนอนะครับอันนี้ต่างประเทศเสนอนะไม่ใช่เราเสนอเองก็คือสื่อของบราซิลเนี่ยเขาได้ออกมาพูดถึงกรณีของโค้ชเรานะเขาบอกว่าจริงๆแล้วไทยเกือบตกชั้นไปเลยนะหรือถ้าหากตกจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายฟอร์มใน VNL 2025 น่าผิดหวังมากบางทีการมองหาสตาฟโค้ชต่างชาติอาจจะช่วยให้ไทยเนี่ยพัฒนาและกลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้ในปีหน้านะสื่อบราซิลว่าทำไมไม่ลองดูเช่นเดียวกับแฟนๆของเขามากมายครับที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เขาก็มองว่าทีมไทยไม่แย่เลยมีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ประสบการณ์อายุไม่มากด้วยปัญหาไม่อยู่ที่ตัวผู้เล่นแต่เป็นเพราะทีมงานโค้ชพวกเธอแค่ต้องการคนที่รู้ว่าใช้พลังงานของเธออย่างไรเรื่องของโครงสร้างทีม เรื่องของจุดลงตัวต่างๆนะฮะแฟนบราซิลก็บอกว่าทำไมไม่ส่งทีมงานโค้ชบราซิลไปช่วยจะได้ช่วยให้ไทยพัฒนาขึ้นก็มีการพูดคุยกันอย่างแพร่หลายซึ่งบราซิลก็ติดตามไทยเยอะนะฮะบราซิลนี่ชอบไทยเยอะเราไปติดตามได้เลยหลายๆวงการนะฮะบราซิลกับไทยนี่มันมีความคล้ายคลึงกันอย่างเราไปแข่งที่บ้านเขาเขาก็เชียร์เราโคตรดีเลยก็ไม่รู้แหละครับบางคนก็ยังมั่นใจในโค้ชออสผู้ที่สร้างพวกเราให้มีหน้ามีตาจนถึงทุกวันนี้บางคนก็ไม่มั่นใจบางคนนี่คือกลับไปเรียกหาโค้ชด่วนโค้ชยะเลยนะมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเหมือนกันเวลาอยู่อาจจะไม่เห็นค่านะฮะเวลาไม่อยู่กับโหยหาเป็นเรื่องธรรมชาติของวงการของบ้านเราไปแล้วนะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับค่าจ้างต่างชาติก็แพงอยู่แล้วก็ถ้าจะเอาจริงๆก็ต้องลองขอสปอนเซอร์แล้วก็หน่วยงานต่างๆนะเพราะว่านี่ก็เป็นกีฬาอันดับต้นๆแล้วก็แบบเป็นหน้าเป็นตาในระดับโลกจริงๆมันไม่ง่ายที่จะยืนอยู่จุดนี้นะฮะผมว่าหลายฝ่ายก็พร้อมช่วยเหลืออย่างทีมชายของเราได้โค้ชปาร์คกีวอนเนี่ยเป็นหัวแถวของอาเซียนได้เลยนะฮะเนี่ย week แรกของซีวีลีกก็คว้าแชมป์ไปแล้วไม่ง่ายนะที่วอลเลย์บอลชายจะขึ้นมาอยู่ใน top one ของลีกอาเซียนได้แบบยาวๆตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะก็เห็นความต่างได้นะฮะแต่นั่นแหละโค้ชออสร่วมสู้มาก็รอดูผลงานต่อไปของโค้ชออสครับหลายคนยังคงเชื่อมั่นว่าโค้ชออสจะทำได้ดีเหมือนที่เคยเป็นมานั่นมันก็เป็นข้อเสนอแนะกับแค่ทางบราซิลนะฮะผู้เล่นเราก็ดีจริงๆนั่นแหละดาวรุ่งนะวลิศราศรีทาเลิศเนี่ยจบ top 1ของดาวรุ่งที่ทำคะแนนสูงสุดนะน้องเฟิร์นนะอายุน้อยที่สุดทำแต้มสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของรายการ VNL นะฮะที่97คะแนนฮะให้โอกาสแล้วก็ทำได้เลยอันนี้ต้องยอมรับดีจริงอ่ะนั่นคือการเสนอแนะของบราซิลนะฮะสุดท้ายอยู่ที่เราตัดสินใจต้องถามสมาคมนะและนั่นแหละครับคือเรื่องราวของค่ำคืนนี้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะไหนจ๋า